ครับ แอล อี ดี สายนะครับ อันนี้ เป็น เม็ด แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวจะนำมาใส่ฝ้าหลุม ก็อันนี้ขายเป็น เมตรนะครับ เมตรละ แปดสิบห้าบาทครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง adapter LED นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ Made in China ครับ Made in China ก็จะมีปลั๊กพร้อม แล้วก็จะมีจุบเสียบตรงนี้นะครับ ถอดได้ นะครับ ก็ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ เพราะต้องมีขั้วด้วย ครับ ด้านในกล่อง adapter ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นไดโอด bridge นะครับ เป็นไดโอด bridge เพียงตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ นี่ครับ ไดโอด bridge ไฟ สองร้อย เข้ามา ขากลางสองขานะครับ แล้วก็ออกไป สองสายบวกครับ บวก ลบครับ เส้นบวกเส้นลบ แล้วก็มาเข้ากับ สาย แอล อี ดี นี่ครับ เข้าด้านไหนก็ได้นะครับ หัวหรือท้ายก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ต่อให้ดู นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานกันครับ ฟังนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ แอล อี ดี สายนะครับ เม็ดละ เก้าสิบห้าบาทนะครับ นี่จะมาใส่ฝ้าหลุมนะครับ